โทษทีละถืออายัดทรัพย์เถอะเนี่ย
อืม
ว้าย2 ล้าน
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 โอ้อายัดเลย
คือว่า ลูกคนอื่นเขานั้นก็ดีลูกผมนี่สิไม่มีใครเลี้ยงพ่อ ลูกสามคนพ่อหักปานดวงตาพอโตขึ้นมา ถึงพ่อไป ไม่มีใครเลี้ยวแล
จ้า
ส่วนตัวแม่เขาก็ตายแต่นานพ่อก็เลยสงสารพ่อโลกเบียดเบียน พ่อก็เลยสงสารพ่อโลกเบียดเบียน เตือนเอาไว้ก็สามนางลูกพ่อไปใส่เนาะลูกแก้วไปแล้วบ่มา สั่งพ่อไว้สิไปเที่ยวหางานไปจนโดนจนนานบ่มายามบ้าน วันเล็บมือพอเลี้ยวหาตาสองผู้อื่นนั่นนามายามบ้านสู่คน ลูกพ่อนี่ ไปซนอยู่เขตทินทั้งใดหรือว่าเขาจับไปไทยถอนขาแล้ว ขาแล้ว
โอ้ยว่ามันสิบ่ลงง่ายแหม
เพราะว่าเป็นห่วงลูกนะ ไปเห็นมายามบ้าน
บ่เห็นมายามบ้าน
โดนแล้ว
ขออนุญาตพอขออนุญาตพอ
นั่นน่ะ
เออนี่พอดีแล้วบัด โอ้ไปยามบ้าน
ไปทำงาน
ไปทำงาน
บ่เห็นมายามบ้านเรื่อยๆนี่
ก็เลยเว้าหาลูก
ก็เลยเว้าหาลูกเสียเนี่ย
หำฮ้อนหำฮ้อน
หำฮ้อนน้ำลูก
เออ
หำฮ้อนหาลูก
พอหำฮ้อนหาลูก
เอาสวัสดี
เอาห้วย ทักทาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
ที่รักและเคารพพอซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับผมบ่าวโจซักใจดีครับมื้อนี้มีดารารับเชิญ
ช่วย
อีกแล้วมาอีกแล้ว
มาพยายามเลย นี่ก็ลูกผู้หนึงเนี่ย
บ่ต่อไปสิบ่แม่นรับเชิญแล้ว
ไม่ยัง
สิเป็นดาราประจำช่องแล้ว แนะนำตัวเองครับผม
ครับผมไมเคิลเหิบครับสวัสดีครับ
ไมเคิลเฮิบ
อาจารย์ไมเคิลเฮิบหรือว่าไมเคิลเฮิบ
ไมเคิลเฮิบ
ไมเคิลเฮิบ
เฮิบเฮิบคิตโลคิตโลกันติ
แต่ก่อนนี่ไมเคิลเฮิบมันคือฉีตลก
ที่เลยบาทนี่อาจารย์เทพบุตรสติหลอดจะพูดเป็นคนตั้ง
ครับ
เฮิบ
ก็เลยเป็นบาดนี้มักเฮิบหรือมักเฮิบบัดนี้
สองอย่างครับสองอย่าง
เมื่อคันถามผมมักเฮิบเด้
ผมมักเหิบดินแจกเหิบไหม
ดินแตงเฮิบนี่
แมนครับแมน
มันหาเบิ่งยากเด้คันบ่แรงอีหลีบ่มีเหิบบ่มันบ่เป็นเหิบเด้แม่นบ่พอ
นั่นล่ะ
บานนี้อยู่ในเหิบบานนี้ จักเขียดโม่จักกบจักปลาไหลจักจี้หลีดจี้ลอไปซ่อนอยู่ในหันโอ้ย
งานจิตโลกออกเอาเขียนโม่
แนนงัดดินแตงเหิบขึ้นมานี่โอ้ย
มีหอนแมงต้นหมา
แม่งตัวสูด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 นะต้นไม้
อุ้ยว่าอย่าว่าแม่งต้นไม้
แม่งหยัง
ว่าแมงสุนัขผายลมได้บ่
โอ้เพิ่นนี่เขาเลยปุ๊บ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 เพิ่น สมัยมีบ่ซุมื้อนี่
พี่น้อง
มีครับ
มีผู้หูจักบ่ยุคใหม่แม่งตดหมา
บ่มีแล้ว
คันคนโบราณจังหูจัก
แมงตดหมานี่แมงกระสุนอันเดียวกัน
แม่งตดแม่งตด
มันเป็นตัวไล่ๆ
อันเดียวกัน
เป็นตัวไล่ๆนะ
มันตดใส่มือเขาแหละเหลืองๆเด้
ว้าย
แม่นครับ
เป็นพิษเป็นพิษ
ตดสูดอ่ะ
พี่น้องผู้ใดหูจักคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยผู้ใดเคยถือแม่งตดหมาตดใส่ หรือว่าแมงสุนัขผายลม
อ๋อครับมีที่มาที่ไปเนี่ยสื่อผมก็เอามาจากคำนี้แหละครับ
โอ้
ดินแตกเหือบดินแตกไร่แห้งนี่แหละ
นั่น
นี่แหละ ผมอันนี้เรื่องจริงเนี่ยผมเอามาว่าไม่ขึ้นว่องเมื่อก่อนเนาะ
แม่นครับ
ไม่ขึ้นตัง
ครับ
ผมว่าผมคนอีสานเนี่ยว่าผมก็บอกว่าโอ้ดินแตกเหือบย่ำแรงย่ำแรงย่ำยังมีเกียรติเกียรติอีโมเกียรติยังนี่เหือบไม่ขึ้นเหือบเลย
พูดถึงว่าที่อาจารย์เพิ่นแต่งให้ไมเคิลเฮิร์บบ่มันก็ทันสมัยเฮิร์บแปลว่าสมุนไพรแต่ว่าก็ดีก็ดีคือกันแต่ว่าขันส่วนตัวบ่าวโจซักนี่มักเฮิร์บไมเคิลเฮิร์บ
ไม่เพราะว่ามันสิได้กินเขียนโม่นำ
มิฉะนั้นพี่น้องสีเอิ้นว่าอาจารย์ไมเคิลเฮิร์บหรือว่าไมเคิลเฮิร์บ
เอาไม่ขึ้นเฮิร์บ
อันคนเดียวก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 ัน
เอานี่รายการ
มุมเมาม่วนครับทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ Channel ครับพี่น้องส่วนผู้ติดตามผลงานของอาจารย์ไมเคิลเฮิร์บไมเคิลเฮิร์บเฮากับช่องไมเคิลเฮิร์บ Channel นะครับผมผู้ใดอยากได้เพลง งานเขียนงานแต่งก่อนร้องก่อนล่ำกะพูดละครับเข้าไปหาเพิ่น
แต่งเพลงให้นักร้องหลายแล้ว
แมนครับ
ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ
ครับ
ควายเงินล้านผมแต่งไปแล้ว
แต่งไปแล้ว
แต่งเลยครับ
ควายเงินล้าน
แม่นครับเป็นเพลงแรกในประเทศไทย หลังจาก
ให้พอลองซ้ำไปยังเลย ซ้ำพอนุ่มๆเนี่ย
ผมเอาให้ได้ครับเดี๋ยวผมเตรียมมาอยู่
ซ้ำพอกำลังนุ่ม
ซ้ำพอกำลังนุ่ม
แต่ซีเมนต์ตัวหน้าแดงองตรงอยู่
ให้มื้อนี้ได้เลย
เบื้องหน้าแดงองตรงเนี่ยยัง
เอาขึ้นได้ป่ะอาจารย์ขึ้นได้ป่ะขึ้นหัวขึ้นหัวเดี๋ยวผม เดี๋ยวขออนุญาตครับผม
เดี๋ยวผมจำท่านไหนมันได้เดี๋ยวผมต้องมีโพยตัว โพยอยู่
เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เอาตรงหัวขอ
บ่เดี๋ยวคลิปรุ่นเขายังคอยลง
ครับได้ครับ
เอาไตเติ้ลก่อนหัวขอกันขึ้นมากันเอาลองเบิ้ง ควายเงินล้านโดยอาจารย์
ไมเคิลเฮิร์บ
เป็นเพลงที่แต่งล่าสุด
ครับ
ล่าสุด
ไมเคิลเฮิร์บ
ควาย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  ควายเงินล้าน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  ประมาณนี้เด้อครับเดี๋ยวโอ้ผมจำให้ได้ผมแต่งสดร้อนๆนะครับ
จำได้ละ
มีอยู่มีอยู่มีต่อมียาวจบดิ
จังหวะได้เด้ ยังว่า
คือบ่พอ
เพลงซีดีนี่ฟังแต่จังหวะก็ได้เลย
ครับ
อันนี้ที่เขาจังหวะวัยรุ่นเขา
ครับครับแรปแรปแรปขอแรป
แรปแรปแรป
แม่นแรปแรป
รวยเงินล้าน
ทั้งน้องแรปนี่
ครับ แรปล็อกหมอลำล็อกแรป ครับ
เว้ยเงินล้าน
มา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 ดีมาดีมาดี
ครับ
เอาละครับพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับ งานเพลงก่อนร้องก่อนล่ำสำหรับศิลปินนักร้องนะครับ
เว้ยเงินล้านงัวเงินแสน
มาหาอาจารย์ไมเคิลเฮิร์
ประมาณนั้นครับครับ
ควายเงินล้านงัวเงินแสน
ครับ
มา3 ล้าน
เอ้ามานี่มันไปแต่แข่ง
นั่น
มันเลยแพง
ราคา
เออล่ะมันราคามันเลยแพงเพราะว่ามาแข่งเนี่ยแข่งวิ่งมา
ควายเงินล้านท่านได้แต่ใดมา
โอ้
แชมป์แกรนด์แชมป์นั่นหนาใครรู้
เออประมาณนั้นบ่ครับในเนื้อเพลง
ครับประมาณนั้นครับครับมีอะไร
สิ้นเที่ยงนี่ดีเลย
เนื้อเพลง
เนื้อกับสิ้นมา
ครับบอกนุ่มความมวลนะพอกับโลก
ฝากอีกเทื่อนึงครับสำหรับ
นี่ละ
ศิลปินรุ่นใหม่บ่ทันมีเพลงเป็นของเจ้าของ
เอามา
อยากทำเพลงติดต่อมาหาอาจารย์ไมเคิลเฮิร์บเฮา
หาพอซุปเปอร์ยาวหาโจซัก
หาโจซักหาซุปเปอร์
ได้ครับ
เพราะว่าอยู่ในท้องวันเดียวกัน
เครือ
เรือ
แต่ขันจังได้หมอลำ
อย่างเดียวก็หมอลำมานี่ละ
มาหาอีพอซุปเปอร์ยาวคือกันอาจารย์ไมเคิลเหิบคือกัน
ครับ
ผมเลขโทรศัพท์พอ
0877850394
นั่นละ
นี่ 087
โทรมาพี่น้อง
7850394 ราคาบ่ต้องบอก
นี่ บ่ต้องบอก
มีทอใดมาทอนั้น
มีกำหนดมาได้
มาได้
กำหนดมาได้เลย
ไป
มาเลย
บ่ได้คัดเรียกออกน้อยก็ไปซ้ำเก่า
ไปซ้ำเก่า
ครับ
แต่ว่าตัดเวลาทันออก
ครับผม
ครับ ใกล้
มาพอเหงาไปยัก2 ชั่วโมงเด้อได้
ก็ได้
มาพอเหงาไปจักชั่วโมงเด้อก็ได้
ก็ได้
ครับ
พอเหงาไปจักชั่วโมงก็ได้วันเนาะ
ได้
พอเหงาเอาไปนาทีหนึงก็ได้วันเนาะ
ได้เบิดโอ้ยก็สิเอาเปรียบเพิ่นโพดนาทีเดียววันนี้แม่
อ้าปากเลย
แล้วบินอะมาเลย
ขึ้นไปวัด สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วครับ
เอาละครับวันนี้มุมเมามวนนะครับห่างหายจากเวที YouTube ไปหวย2 อาทิตย์เต็ม
2 อาทิตย์เพราะว่า
ด้วยติดเวียกภารกิจ
ติดงานเสือดง
งานยังมันยังพองานเสียดง
แสดง
แสดง
เพราะว่าไปเรียนบ่เศร้ากันเที่ย
แม่นครับผู้ลางคนถามเด้ว่าคือบ่ลงคลิปการแสดงให้เบิ่งแหน่อยากสิลงให้เบิ่งครับผมพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีมือจักษุคาเมล่า
บ่มีผู้ทายทำให้
บ่มีผู้ถ่ายทำให้
ครับผม
เพราะว่าของเฮาเนี่ยทุกคนแสดงเบิด
ทุกคน แสดงหมด
ก็อาจสิมีบางคลิปที่บ่าวโจศักดิ์ไปยืนถ่ายข้างเวที
เท่านั้น
ให้เบิ่งเบื้องข้างกับเบื้องหลังเบื้องหน้านี่บ่ได้เห็นเพราะว่าออกไปถ่ายทำบ่ได้คันเฮาสิให้คนอื่นมาถ่ายทำให้นี่ก็บ่มีผู้มา
เพิ่นก็เอาปัจจัยนำ
บ่มีผู้มาเพราะว่าเฮาบ่มีปัจจัยให้เพิ่น
นั่นแหละนั่นแหละ
มันก็เลยบ่มีผู้มาถ่ายทำให้
สิไปจ้างตากล้องหรือว่าหูกล้องมากนี่ก็บ่ได้
บ่มีปัจจัยให้เพิ่น
บ่มีปัจจัย
คืออันนี้ทำด้วยความฮักพี่น้องทำด้วยความคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว
ครับแต่ว่าคนซุมื้อบ่คือเก่าคือหลังเด้
มันเป็นจังได๋พ่อ
เงินเป็นการใหญ่เด้
โอ้
เงินเด้
เพิ่นว่าเงินคือพระเจ้า
เงินเด้ หยังก็สร้างเฮาซึ่งเฮาก็หาเงินด้วยกัน
แม่นครับ
มื้อวานพ่อก็หาเงินด้วยกันมื้อวาน
โอ้ย
ไปหาเงินด้วยกัน
หาอยู่ในแก่ได้ล่ะพ่อ ไปกระถุงเสื้อ
ไปว่าไปแบกมันขึ้นรถอยู่พ่อ
บ่ พอลุกขึ้นมันเหรียญ 5 ตกตาราง โอ้ย จะได้เห็นเคลียร์กันอยู่หั่น โอ้
โอ้ย
หาเงินเหี่ย
หาเงินเหี่ยตัวนั้น
นั่นแล้วหาเงินแม่
บ่แม่นไปรับจ้าง
บ่เว้ย เงินตกปองซะเลยนี่
ผมว่าอยู่ คันไปเล่นแสดงหมอลำคือบ่โทรเอิ้นซั่นเด้ คือมันไปแบกมันขึ้นรถให้เขาหั่นเด้
ผมนึกว่าไปซอก ผมนึกว่าซอกอยู่ในถุงเสื้อนะ
หาเงิน
เหรียญ 5
เหรียญ 5 ซะนี่
เหี่ย
ไม่ซะนี่นี่ บ่เหรียญบ่ใหม่ก็บ่ว่าดอกว่านี่ไม่แฮงโพด ตกไปแล้วแล้วว่ามิดจัดแม่ซะเนาะบาดนี้เคลียร์กันอยู่หั่น บาด บัดสิไปเห็นมาค้างอยู่ปองมันบ่ลงดิน
โอ้ย บ่เรื่องเหรียญ 5
ปองมันน้อย
เชียร์อยู่ว่าเปลี่ยน
เหรียญ
บ่เรื่องเหรียญ 5 ผมนึกเห็นสมัยเป็นเด็กน้อย
เออ บ่
สมัยนั้นฝนตก ฝนตก มันฝนตกเอียดแล้วว่าน้ำไหลทางเด้ น้ำทาง สมัยตะกี้ต้อง เงินมันเหี่ยในทางหลายเด้
มันโอ้
บัดนี้ฝนเอียดแล้วสิพากันเด็กน้อยสมัยตะกี้ต้องออกมานำทางมาหาเงิน เงิน
คือดินมันฝนซานาดิน
แม่นครับ แม่นครับ หาเงิน ย่างไปเลยแหละ ออกมาบ้านย่างไป เห็นกลมๆ เหลี่ยมแพบ ตีนเหยียบปั๊บ เอ้ย เหยียบปั๊บ เสร็จกูละเด้อ หาว่า เออ ว่า ค่อยๆ ออกมาเบิ่งอะนะ ว่ารุ่นนะ ว่ามันจะเป็นเหรียญ 5 อันเหรียญ 5 นะ แน่นอนเลยนะ
รุ่นใด
เอาออกมาเบิ่ง
เห็นมาเลย
เป็นถ่านไฟฉาย คนถ่านไฟฉาย
โอ้
คนถ่านไฟฉายราคาสมัยตะกี้
คือมันขาดออกกัน
เนี่ย คนถ่านไฟฉายราคาสมัยตะกี้นะ
โอ้
เว้ย คือเหรียญ 5 สิเด้
โอ้ย มันคืออะไร
พี่น้องสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่อาจสิบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จัก
แต่ว่าคนรุ่นเก่านี่คือฮู้จัก คนถ่านไฟฉายตาลักกาด
แม่นครับ ก้นมัน
เฮ้ย มันซ้ำกับเหรียญ 5 พอดี
แม่น ก้นมันพอดี มันพอดี มันออกมา มันงุ้มทั้งนั้นพอดีนะ
เออ
เห็นนี่ไกลย่างไปแล้วเหยียบปั๊บ เสร็จกูเนี่ยเด้อ
สีเดียวกันพร้อมนี่
สีเดียวกันพร้อม
สีแบบว่ากันสีเงินนะ
พอถือ 51 ตัว
เออ ถือ 51 ติพ่อเจ้า
ยังก็ใบยังก็มีเรียน
กาโม่ไหม กาโม่
กาโม่ กาโม่
กาโม่
เว้ย ก็เหยียบปั๊บเพื่อนเนี่ยเว้ย เหยียบปั๊บ
เหยียบปั๊บเลย
มาพีเบิ่งเฮียนพี
มีรูปการ์ตูนไปที่เนี่ย
เปิดดู เห็นแต่กาโม่ โอ้ โอ้ย ปอบมันเว้ย เงินปอบหาเหรียญกาโม่ซะเนาะ
อันนี้ละผมถือ
เอาได้อีกวัน
อุ้ย ห้อยพวงมาลัยอะ
เออ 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 เนี่ย
ห้อยพวงมาลัย ปาดทู ผมขึ้นไปแสดงมาล่ะ ถือมาเลย
เออ เออ
เล็งใส่แล้ว จะได้กับของโจครับกัน
นะ
เออ
คล้องลง โอ้ย ไปเอาบางอย่างงาม เล่นผู้แล้วภูมิใจหลายลงหานมาเด็กน้อยเขาไปขอเอา มาอันให้ซะพ่อให้ซะพ่อให้จังได๋เพิ่นให้มาผู้ใดเพียงไว้เสียงไปใส่ในกระลังพับไว้
เออ
ยามมื้อเช้าเปิดออก
มาลุ้น
ซุปเปอร์แมน
โอ้
ลุ้น
หลัง
โอ้
สมพ่อเด็กน้อยมันเรียนหุ่มบักแก้วแม่อันลูกอันคนน้อยผมแม่
เขาว่าเป็นของเล่น
มันหูจักว่าของเล่นนะพ่อเอามาให้ผมเอามาให้ผมมันมาสมพ่อมันเรียนมันอยากได้ก็ดอกกระเดีย
ก็ดีว่าพ่อใหญ่ดีของเล่นก็เดียวเด้อก็ดีว่าเนาะ ก็ดีว่า
ถ้าผู้พอนี่แพงปานยัง
แพงเนาะ
ว่ามันของแท้
ใบพันใบ500พุ่นแม่ปะทูครั้งแรกในชีวิตผมว่าคันมันอีหลีเนี่ยเงิน 30,000 เด้น ถ้าแม่นอีหลีเด้มีแต่ใบพันเนาะ
นี่ละเงินนี่ นี่ละเงินมันสำคัญเห็นว่าเป็นลูกเงินดีหมดซุแนว ดีหมดซุแนวคนเฮาอยู่ได้ก็เพราะเงินในซุมื้อ
เออแม่นครับผม
คันบ่มีเงินก็บ่เฮ็ดเวียกกันหยังเอาโลด
ครับ
บ่ว่าแต่ไผก็สั่ง ตั้งแต่พระสงฆ์องค์เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหยังก็สั่ง
ครับ
ชาวนาหมาเต่าโอ้โหหมาเต่ามี
ก็คือยัง
คำบอกคองกัน
คองกัน
คำบอกคองจอง
เงินหมด
โบราณ
ครับก็คือยังวันที่ 16 นี่แหละครับพ่อ
ยัง
วันที่ 16 นี่แหละคนก็ต้องการเงินวะ
อิหยัง
วันที่ 1 เนี่ย
เออโอ้โอ้โอ้
1 กับ 16 นี่
1 กับ 16 เป็นวันสำคัญ
วันสำคัญดี
วันสำคัญ
รอลุ้นเงินตัวนั้น
เออเออเออ
เป็นวันกำเนิดเศรษฐี
เศรษฐี
วันกำเนิดเศรษฐีใหม่
เออเศรษฐีใหม่
แล้วก็
ทุกๆวันที่ 1 ถึงวันที่ 16
ยาจกใหม่เหมือนกัน
บอกเรื่องเศรษฐีใหม่มัน
เออ
ไฟใหม่เฮียนนะ
เศรษฐีใหม่อ่ะ จะเป็นได้ไงพอเป็น
เศรษฐีใหม่แล้วไฟใหม่เฮียนไปแล้วเว้ยเป็นมอดเพิ่นเนี่ยซอยกันเลย
โอ้เศรษฐีใหม่
เศรษฐีใหม่
อันนี้
คนดีใจนำโอ้ยเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
เขาศิลา มีน้องไส้นี่ป่วยสินี่
ครับ
ป่วยแฮงตัวศิลานี่
ของยังศิลา
เออน้องไส้เรากันหาเนี่ย
ครับ
ศิลากันหาบ่ล่ะ
ครับ
ตาน้องไผ่นั่น
ชาลี
นี่ดีดีน้อง
ที่ว่าชาลีไหม
น้องไผ่
เว้ยอันนั้นมัน
น้องไผ่
บ่
อันนั้นมันเวสสันดร อันนี้พ่อใหญ่
นี่ว่ากันหาชาลี
อันนี้พ่อใหญ่กันหา
อ๋อ
บ่แม่นชาลี
บ่แม่นชาลี
เขาศิลาติ
ศิลา
กันหาน้องเป็นน้อง
กันหาเป็นน้อง
ป่วยนั่นเขาพี่อ้ายคือเหลือยัดทรัพย์ มันรู้อันกันในเฒ่าศิลานี่
ครับ
น้องมาตายโอ้ยได้ตัวน้องเนาะคุณถึงบัดพอน้องตายแล้วบัดเฒ่าศิลาถืออายัดทรัพย์เท่านี้
ว้าย
ว้าย 2 ล้าน
2 ล้าน
2 ล้าน
โอ้อายัดเลย
คือว่าอาผู้นี้น่ะพ่อน้องผู้นี้ตายหมดแล้วเราไปได้เงินเลยเด้
ครับ
ได้เงิน ธ.ก.ส. เนี่ย 3 ล้านพุ่นเนี่ย
3 ล้าน
มายัดให้พุ่งกับศิลาเนี่ย
เออ
ยัดให้เลยเราว่าบอกว่าเนี่ยก็ยัดให้นะ
เออ
เลยว่าถืออายัด
อายัด คนละอายัดตัวดิ เฮ้ย ยัดไปเนี่ย
ว่าสิว่าแม่
ข่อยบ่เอาดอกอาบ่เอาอาบ่เอาดอกบ่ได้พ่อลุงเอาเลยพ่อลุงเอาเลยเอาเลย ผัวข่อยกับน้องเจ้าว่าซั่น อาบ่เอาข่อยบ่เอาดอกข่อยก็รวยอยู่แล้วบ่ต้องเอายัดยัดให้พ่อลุง อายัด
คัก
บ่เอาดอกลาอาเอาไปใส่ซะข่อยก็พอใส่อยู่บ่ได้พ่อลุงยัดใส่ถุงเสื้อถุงหยังให้กับข่อยบ่เอาบ่เอาสั่งยัด ยัดใส่น้ำเสีย
อายัด
อายัด
โอ้
ผมกำลังสิสอ
โอ้
ว่าเราทำผิดกฎหมายประเด็นใดฟอกเงินทางไหนสันเด้อเดี๋ยวนี้แหมจังไปอายัดเราสันเด้อเดี๋ยวนี้แหม
มันควายงามเลย โอ้ย
บ่บ่ได้ก็ ยัดใส่ให้นะ อาข่อยบ่เอาดอกอา บ่ได้พ่อลุงเอา ผัวข่อยกับน้องเจ้าเด้อ เงินผัวข่อยกับน้องเจ้าละ บ่เอาดอกอาเจ้าไปใส่ซะข่อยพอใส่อยู่บ่ได้พ่อลุงอายัดเลย
ตรงส่งตรงเสือ
เต็มหม้อกองพี่แต่ใบละพัน
โอ้
พี่แต่ใบละพัน
โอ้
ถืออายัด2 ล้านนี่ละถืออายัด2 ล้าน
ถืออายัดแท้
เออ
ของแท้เลย กับพ่ออายัดด้วยแบบนี้ พ่อถืออายัดอยู่
เป็นได้สิเป็นถืออายัดบ่
พ่อถืออายัดอยู่
ๆก็เป็นตะถือแล้วคะแนนนี่แหม ผู้กากันสิย้อนไอ้อายัดคือกันล่ะกันว่า
โอ
เอ้ อ เออ
บ่เอาบ่ได้บ่ก็สั่งอ่านอ่านนี่ไม่ดีดีกันใช่ไหม ยัดใส่ตีนใส่มือ โอ้
ก็ย้อนแล้วแม่
จากน้ำหูน้ำตาจากน้ำเงือพี่น้องมัน เจออายัดเข้าไปอยู่สั่งมั่งเลย
บ่ ไหวบ่ไหวดอก้อาเอ้ยหันเจ้าก็ไว้ซะ
โอ อืม อืม
ข่อยก็พ่อตัวอยู่ ก็บ่จะมาหยังบ่ได้บ่ได้พ่อลุงเอาบ่เอายัดใส่ยัดน้ำหยังยัดใส่ถุงใส่เสียถุงปลายัดอยู่ซั่นนี่แต่ไปละพันทุนหมู่กูอยู่ทางไหนวะ
อืม โอ้
พ่อใหญ่ศิลา
โอ
เราอ้ยู่ไสเดี๋ยวนี้
นะ
ตายเลย
ว่าไม่คือไม่
ตรงไม่คือไม่สิ
อาเด้
อาก็ตายหมดแล้ว
ตายน้ำกันหาแล้ว
ตายน้ำกันนะ
โอ้
โอ้ตายน้ำหัวแล้ว นี่คือถืออายัดแท้
เออ
นี่แหละอายัด
อืมอืม
อายัด 2 ล้าน
อืม อืม
ไปบ่ได้เลย
ลูกก็บ่ได้
ลุกบ่ได้ นี่แต่ไป
พักสักครู่
เออ เออ
แล้วครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพครับ
เนาะ เออ
โอ้เป็นจังซี่เด้อครับพ่อลูกบอกเป็นจังซี่ละ
ครับ นี่คือรายการ
รายการมุมเมาม่วน
มุมเมาม่วนมีอะไรก็มาเว้าสู่กันฟังมาปากสู่กัน
ก็ยังสั่นละ
อืมครับ
ฟัง
ว่าไปว่าหลายก็หมดเวลาก็หมดเด้เนาะ
อืม
เวลาก็เบิด
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างประเทศก็ดีไต้หวันฮ่องกงเยอรมันหยังก็สร้างทำงานทำการห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงน้องห่วงนุ่งห่วงอ้ายห่วงชายทุกท่านซึ่งกันและกันเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพ่อค้าว่านี่เด้อครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษา
ครับ ครับ
กรรมเกษตร โอ้ กรรมกร เกษตรกรเดี๋ยวนี้ให้มีแต่ความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเด้อ
ครับ
ครับ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับ ไมเคิลเหิบครับ
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ